เป็นสถานที่ประกอบพิธีบูชาบวงสรวงขอพรจากฟ้า มีรายละเอียดสวยงามเหมือนจริงมากเลยนะครับ นี่คือปราสาทโอซาก้าน้ำแข็ง สัญลักษณ์แห่งเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ทัชมาฮาลอนุสรณ์แห่งรัก ในเมืองอัคราประเทศอินเดีย ส่วนสถาปัตยกรรมนี้สร้างขึ้นมาใหม่ อยู่ใจกลางของงานชื่อว่าความรักในหมู่เอเชีย Love Among Asia กระเช้าลอยฟ้าน้ำแข็งก็สามารถนั่งได้จริงครับ ความสูงถึง 120 เมตร แต่ละกระเช้านั่งได้ถึง 10 คน มีสไลเดอร์น้ำแข็งยาวถึง 521 เมตร ดูเหมือนจะเคลื่อนช้าๆ แต่สาวคนนี้บอกว่าตอนไหลลงมาแรกๆ ก็เลื่อนอย่างช้าๆ แต่พอเริ่มเสียการทรงตัวก็ตื่นเต้นมากครับ ก้อนน้ำแข็งที่ใช้แกะสลักบางส่วน ได้รับการเก็บรักษาตั้งแต่ปีที่แล้ว เป็นน้ำแข็งที่นำมาจากแม่น้ำบริเวณใกล้เคียง แม่น้ำจะเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน และจะถูกตัดออกมาทันทีที่หนาพอ ตอนกลางคืนก็มีการแสดงแสงสีที่สวยงามสดใส จุดพลุยิ่งใหญ่อลังการ งานมีสีสันทำให้ลืมความหนาวไปเลยครับ
นี่เป็นงานระดับโลกที่สวยงามมากครับ ใครมีโอกาสได้ไปต้องไปนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรณีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองซีซักเซในเขตปกครองตนเองทิเบต วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรณีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองซีกาเซในเขตปกครองตนเองทิเบตสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 ความว่า พระท่านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่งข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบถึงความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงที่เมืองซีกาเซ ในเขตปกครองตนเองทิเบต ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนนับไม่ถ้วนทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างต่อบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน ความอาทรห่วงใยของเราจะยังคงอยู่กับผู้ประสบภัยและครอบครัวรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยในสถานการณ์ยากลำบากนี้ ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดีและผู้ที่ประสบความสูญเสียอันน่าเศร้านี้ ขณะเดียวกันก็หวังว่าจะพบผู้ที่รอดชีวิตเพิ่มมากขึ้นและความเสียหายจากพิบัติภัยครั้งนี้จะได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กและเยาวชน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 11 มกราคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช 2568 ความว่า ความเป็นผู้รู้จักเวลาเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถดูแลรับผิดชอบตนเองได้อันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคต เด็กทุกคนจึงควรได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้รู้จักเวลารู้ว่าเวลาใดควรปฏิบัติสิ่งใดแล้วปฏิบัติให้ตรงเวลาทันเวลาเหมาะแก่เวลาเสมอพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวาย วันนี้เวลา 14:29 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมทรงพระสุหร่ายสรงน้ำพระอิศวรพระแม่อุมาเทวีพระพิฆเนศพระขันธกุมารพระพรหมพระแม่สุรสวดีเทวีพระนารายณ์พระแม่ลักษมีและพระแม่ภูมิเทวีในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายในโอกาสนี้พระราชทานเงินแก่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์ด้วย พระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเป็นพิธีกรรมสำคัญในศาสนาพราหมณ์มีขึ้นเพื่อบูชาสรรเสริญพระอิศวรหรือพระศิวะ ซึ่งตามธรรมเนียมเชื่อว่าจะเสด็จลงมาเยี่ยมโลกทุกสิ้นปีเป็นเวลา10 วันโดยจะมีการถวายบูชาข้าวผลไม้และผักแด่พระอิศวรและเมื่อพระอิศวรเสด็จกลับแล้วเชื่อว่าพระนารายณ์หรือพระวิษณุจะเสด็จมาประทานพรบนโลกมนุษย์เป็นเวลา5 วัน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล7 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล วันนี้เวลา 15:52 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล7 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลณ ศาลา 11 วัดมกุฏกษัตริยารามซึ่งถึงแก่ชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 สิริชันษา 94 ปี หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลประสูติเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2473 เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดิศรมหิบต้นราชสกุลชยางกูลอดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประสูติแด่หม่อมแหวนสุรีชยางกูลณอยุธยาสกุลเดิมบุญยมาลิก โดยเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช นับเป็นพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าฝ่ายในที่มีพระชันษาสูงสุด ซึ่งทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีและทรงเข้ารับราชการที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนเกษียณอายุราชการในปี 2533 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงสรงศพโกศราชวงศ์ฉัตรทองเครื่องสูงแผ่ลวดตั้งประดับแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงสรงศพและทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีเปิดตำหนักนาจาซาไทจื้อจังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 10:02 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีทรงเป็นประธานในพิธีเปิดตำหนักนาจาซาไทจื้อหลังใหม่ที่สร้างขึ้นทดแทนอาคารหลังเดิมเพื่อเป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้านาจาซาไทจื้อปางสูงสุดและปางต่างๆด้วยความศรัทธาของศิษยานุศิษย์และได้พัฒนาจนมีพื้นที่กว่า 14 ไร่ด้วยความเชื่อว่าองค์เทพช่วยบันดาลให้ประสบความสำเร็จตามปรารถนามีความร่มเย็นเป็นสุข นาจาเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งในศาสนาพุทธมหายานและลัทธิเต๋าบันทึกไว้ในสมัยราชวงศ์หมิงของจีนและแปลเป็นภาษาไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ภายในเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะแบบจีนที่งดงามและเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพศักดิ์สิทธิ์มี4ชั้นจุดเด่นด้านศิลปะวัตถุที่สำคัญอาทิ รูปปั้นมังกร 2,840 ตัวกระถางธูปศักดิ์สิทธิ์องค์ไทสวยเอี้ยดาวเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีเกิดครบ 60 องค์รูปปั้นเทวรูปและเทพเจ้าปางต่างๆที่ให้ผู้ที่ศรัทธาสักการะบูชาเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ศาลเจ้าหนาจาซาไทจื้อจังหวัดชลบุรีสร้างเมื่อปี 2534 โดยอาจารย์สมชายเฉยสิริ เดิมเป็นศาลเจ้าเล็กๆต่อมาปี 2539 ได้สร้างอาคารหลังใหญ่ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรประทานนามอาคารว่าวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมมีความหมายว่าเป็นที่สถิตของเทพเจ้าทั้งหลาย องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้จังหวัดเชียงราย วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและสมาชิกเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 181 คนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพร้อมเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานและราษฎรในพื้นที่ โอกาสนี้องคมนตรีร่วมกับผู้ราชการจังหวัดเชียงรายผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิโครงการหลวงมอบทุนการศึกษาขนมและไอศกรีมให้แก่เด็กในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ 68 จากนั้นเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้ที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 มีพื้นที่ดูแลครอบคลุม 4 หมู่บ้าน 1,397 ครัวเรือน ประกอบด้วยราษฎรชาติพันธุ์อาข่า ไทลื้อ และคนเมือง ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงดำเนินงานมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน และส่งเสริมการเพาะปลูกพืชผัก ภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยแบบ GAP ในโรงเรือน ลดปัญหากระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้สุขภาพของเกษตรกรดีขึ้น โดยพืชที่ส่งเสริมเช่น คะน้าฮ่องกง แตงกวาญี่ปุ่น พริกเม็กซิกันเผ็ด บัตเตอร์นัท ดอกเก๊กฮวย และคาโมไมล์ มีผลิตภัณฑ์เด่นคือดอกเก๊กฮวยอบแห้ง และทำหัตถกรรมชุมชนเป็นอาชีพเสริม เช่น ผ้าทอไทลื้อ ผ้าปักอาข่า และเครื่องประดับต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปพืชเพื่อเครื่องดื่ม และศูนย์การเรียนรู้การปลูกพืชในโรงเรือนอัจฉริยะด้วย จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ดิฉันธนสร อมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
I could feel it, I won't come.